สวัสดีครับพี่โอครับ พี่โอไปดูรถเฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคลัตช์หายมัน
อาการแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมพี่
ปกติของ V4
ปกติของ V4 เอ้ย ไม่ต้องคิดไม่ตกเนี่ยมันปกติ
ตกใจเลยพี่คลัตช์แม่งบิดออกเฉย
เอ อมันเป็นอย่างนี้แหละ ไปพี่โอ เปิด อะไรพี่เป็นไร เป็นหาอะไรวะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เที่ยวไม่เน้นซิ่ง ท่องเที่ยวไม่เน้นซิ่ง เย็ดเค พี่แม่งเฉียบว่ะ สุดโคตร มูเนแย่เลยรถอ่ะ โอ้รถติดแบบนี้ขี่ดูกติขาไม่พองก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคน ขาลุกขาพอง ขนาดรถเล็กยังมุดไม่ได้ ปีกเราหักแน่นอน อ๋อ ขับแบบนี้ขี่ยากครับทุกคน ถ้าแบบนี้สัก10 กิโลอ่ะตายแขนขานี่ตึงปัด คาร์ดก็แข็ง คาร์ดแห้ง เฮ้ยพี่หลวดอย่านะ พี่หลวดมาเนี่ยโดนเลยนะเรา เดี๋ยวมาเนี่ยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยนุ่มอีกละ เฮ้ยร่มใครวะเนี่ย น่าจะเป็นร่มของพวกพี่ ขายพวงมาลัยอ่ะคิดว่านะ ขายพวงมาลัยกลางร่มเหรอไม่เคยเจอ เออเท่ว่ะ ใครเอามาสอดไว้ตรงนี้วะ อ๋อ กูร้อนขนาดโค้งยังร้อนเลย โคตรเท่ แก๊ง V4 ครับน้องๆ ขี่ได้ไงวะท่อเดิมวะ ขี่ไม่ได้อ่ะมันแบบ หูมันแบบ มันคันหูยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนเพราะขี่ท่อเดิมอ่ะ
จอดแป๊บนึงนะพี่
ฮะ
พัดมันหลวมอ่ะพี่
เฮ้ย จอดปั๊มมาแหละใกล้ถึงปั๊มแล้ว เป็นไรของมันวะ เดี๋ยวก็ถึงปั๊มแล้วเดี๋ยวก็ถึงปั๊มแล้ว สวัสดีครับพี่โอครับ พี่โอไปดูรถเฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนผมล้มตอนแรก
ไอ้สาวเลย มันโชว์อะไรตรงนี้วะ เล่นสไลด์เลยอย่านะอย่านะเลยอย่างนี้พี่โอรถน้องมัน เข้าเกียร์ไม่ได้
คลัตช์อะครับพี่ คลัตช์หาย
อ่ะ สวัสดีครับยังไม่ได้เปิดคลิปเลยวันนี้เราอยู่กับ Layzaracing King of Big Bike ครับผมวันนี้เรามาขี่ Big Bike กับพี่โอแล้วก็น้องแมน แล้วก็พี่ของแมนอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นยุโรปเพราะว่า S1000 V4 V4 และ V4 ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับผม R เดียว S1000 R เดียว น่าจะใหม่ๆเลยนะ กี่กิโลแล้วเนี่ย ขอดูหน่อยนะ 2,700 กิโล ใหม่กิฟ นี่พี่โอกลับมาใส่แฟริ่งนี้ละ พี่โอไม่มีปีกอะ พี่น้ำอะไรพี่ รถพี่โอเหมือนรถไม่ได้ขี่อะทุกคนทำไมมันใหม่อิ่มใหม่กิ๊กใหม่กุ๊บอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ใหม่กิ๊บใหม่กุ๊บสรุปเป็นอะไรพี่โอ
มันคลัตช์หายมัน
อาการแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมพี่
ปกติของ V4
ปกติของ V4 เฮ้ย ไม่ต้องคิดวิตกเนี่ยมันปกติ
ตกใจเลยพี่คลัตช์แม่งบิดออกเฉย
เอ อมันเป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องวิตกเนาะพี่โอนะ
มันเป็นหลายคัน
มันเป็นทุกคันถ้าไม่เป็นแสดงว่า
ต้อง
ปลอม
ต้องเปลี่ยนปั๊มคันนั้นเป็นไหมล่ะ
รถปลอม ของผมเปลี่ยนทุกอย่างแล้วไง
ไม่เป็น เออมันเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรหมดแล้ว
เปลี่ยนจนจะไม่ใช่รถเดิมอยู่แล้วรถพี่เลน
ผมว่าไล่น้ำมันใหม่ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง
เปลี่ยนน้ำมันใหม่
เนาะ ไล่น้ำมันใหม่บ้านเราช่างไหนอะพี่โอ
เนี่ยผมซ่อมบีเอ็มนะครับ
พวกพี่เตะก็ได้
เนาะพี่เต็กก็ทำได้80อัพ
บีเอ็มผมเอาไป
น่าจะหายแล้วมั้งตอนนี้รอให้มันเย็นมันก็หายเนาะ
ถ้าเจนมันหาย
ใช่ครับ
เนี่ยมันก็มาละ
เฮ้ยพี่โอทำไมดูกุญแจเขาไม่เหมือนเราอ่ะพี่
ไฮโซกว่าไง
ของเราเป็นเหลี่ยมของเขากลมเบา ป้าเดี๋ยวเราไปคุยกันที่แอร์เพนดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำมืดเนาะ พี่โอเขามี R เดียวด้วย
ไหน
S1000
อ๋อ S1000R
R เดียว ไม่เหลือเลยอ่ะ ไม่จะไปถอดขัดที่ไหนพี่โอ จะไปถอดขัดที่ไหนพี่ โอ้มันก็ใหม่กิฟเกินผมพยายามขัดแล้วว่างผมก็นั่งขัด โยด โอเคไหมแมน วันนี้คือวันแก๊งยุโรป วันนี้เราออกทริปแก๊งยุโรปกันนะครับ มีแต่รถยุโรปเลย ไปพี่โอ เปิด อะไรพี่เป็นไร skill การขับบิ๊กไบค์ผมไม่เทพเหมือนเมื่อก่อนแล้วพี่ ผม Layzaracing King of Enduro ไป สัก ทั้งปีเลยก็ว่าได้นะปีนี้คือเป็นปีที่ผมขี่ enduro แบบสุดมากๆแข่งจนถ้วยเต็มบ้านแล้ว เหลือแต่ถ้วยบิ๊กไบค์ยังไม่มีเขาเลยทริปน้อยครับผมเพราะว่ามากันแค่4 คนนัดกัน แทบจะ5 นาทีอ่ะเฮ้ยไปไหมไปไปไปไหมไปโอเคโอเคโอเคประมาณนี้นะครับ ก็เลยมาแค่นี้กันเพราะว่า กะจะไม่ขี่แบบลมเย็นชิวๆแบบนี้ตอนค่ำๆแหละ ไม่ได้แบบตั้งใจจะไปไกล อากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตกหรือว่าต้นไม้มันเยอะแถวนี้ ไม่ได้ขี่รถนานแล้วมัน feel มันแปลกๆทุกคน สาวนะสอ เย็ดเค แหลมจำแมว เดี๋ยวคอยดูพี่โอลอยดีกว่าตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่โอจะลอย ออกเลย ทันได้ไม่ทันตามไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน โคราชได้มี V4 กี่คันวะ ต่อกันเยี่ยม เรามาต่อกันดิ สวย สวย เป็นไงแมนหายไหม
ดีขึ้นครับ แต่ก็เบาอยู่ รถผมยังกับสกูปปี้เลยพี่ ตั้งขาตั้งปุ๊บเครื่องดับ
เอามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่รู้ไงว่าเกียร์ว่างไง ใส่ไม่ได้ด้วยนะพี่ใส่เนี้ยก็ใส่ไม่ได้
หมายถึงยังไงเกียร์ว่างมันก็ลงก็ดับเหรอ
เออ ก็มันไม่มีเกียร์ว่างไงมัน1 2 1 2 1 2
เนี่ยเกียร์ค้างอย่างเงี้ยตลอดเลยพี่ ตั้งแต่ออกรถด้วยครับเนี่ย ผมไปสวนสองรอบ
บ้าเป็นปกติได้ไงพี่โอไม่ปกติหรอกแบบนี้น่ะ
ไม่ได้นะพี่
ต้องเข้าศูนย์แล้ว อันนี้ออกใหม่เลยไหมครับนี่ เดี๋ยวให้ทายราคา79
ไม่ถึงไม่ถึงครับ
69เหรอ
ไม่ถึงครับ
เย็ดเคทำไมมันถูกขนาดนั้น
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เท่าไหร่บอกมาเลย
49
พี่โหใช่เหรอพี่
ส่วนลดเยอะพี่
49ได้รถแบบนี้แล้วเหรอ
เออได้รถใหม่
ใหม่ครับป้ายแดงมัน
คาร์ดพัน49
ใช่ครับ
ปกติมันราคาเท่าไหร่ครับ
69เต็มนะ69หรือ 79
นั่นดิ นั่นสิทำไมมันถูกจังท่อได้มาแบบนี้เลย
ครับ
โอ้โห
ไปเปลี่ยนไว้ไปเอาเนาะ
โอ้โหใช่แต่วายไปก็มันก็ต้องมีตัวรัดอะไรตรงนี้
มันต้องมาเต็ม <laughs> หมด มันต้องมาฟูเลย
ต้องถอดออกหมดเลย
ต้องซื้อคอฟูมาใส่มั้ง
มันมีวาล์ว servo ด้วยถ้าถอดก็คือถอดทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องใส่ท่ออื่นเฮ้ยไม่ยากหาไม่ยาก S พันเนาะ น่าจะใส่ S พัน RR ได้
อันนี้ซื้อใหม่มาเลยเหรอ
ครับผม
ผม
ซื้อใหม่มาเลย
มือหนึ่งเลยครับ
มือหนึ่ง7 รถ7 เดือน
ใช่ครับ
ผมว่าไปแก้เถอะครับ
เออ
มันไม่ใช่มันไม่ปกติ
มันไม่ปกติแล้ว
ครับ
ไม่ผมไม่เคยเจอคันไหนเป็นอย่างนี้หรอก
อ่า
ผมไปลองมา
ปกติอะ
อ่า
หมดแล้วดิ <laughs> ไปกี่โมงกันนะพี่
เออ
มันไม่มีหรอกปกติเป็นแบบนี้
ขี่ท่อเดิมๆมา7 เดือนนี้ไม่คันหูเหรอ
ไม่ครับ
คันหูจะกระจี้หูบ้างไหม
ปกติครับ <laughs> ดูจากราคาแล้วปกติ
เฮ้ย น้าพี่โอเนาะ
แต่เพิ่งเคยได้ยิน
เหรอ
เขาขี่ท่อเดิมได้ไงวะ
เสียงท่อเดิม
เรายังไม่รู้เลยว่าท่อเดิมมันดังยังไง V4
เนี่ยเพิ่งเคยได้ยิน
เอออย่างรถเรารถพี่โอเนาะก็ท่อก็มาแต่ศูนย์เลยออกศูนย์ก็ยัดใส่ท่อสตาร์ทกิโลแรกก็มีท่อละไม่ได้เคยได้ยินเสียงท่อเงียบไง
เทปถูกออกจากอู่เลยครับ
ใช่ คือท่อเดิมนี้ไม่จะกระจี้หูเนาะ
ไม่ครับไม่
เฮ้ยต้องโดนละ
ดูจากราคาแล้วทนได้ครับ
ต้องโดนละเฮ้ยกินเป๊ปซี่แล้วไปนั่งกินเป๊ปซี่กัน
ไหนครับ อันนี้คืออะไรอ่ะมีกิ๊บหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับติดเพิ่ม20,000พี่แต่ผมไม่ได้ติดมา
อ๋อไม่ได้ติด
อะไรนะคืออะไรนะ
เขามี
อ๋ออุ่นมือ
อุ่นมือ
ปุ่มกดมาให้แล้วเหลือแต่ติดเพิ่มครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมรู้ว่ารถมันร้อนอยู่แล้วผมก็เลยไม่ติด
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
อันนี้อะไรนะฮิตกิฟอันนี้ฮิตไก่
ฮิตไข่ <laughs> ฮิตขาฮิตไข่